สวัสดีครับ วันนี้พบกับเก่งกาจที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์วันนี้มีรถกระบะตอนเดียวแบรนด์หลักมาแนะนำและมานำเสนอกันนะครับผมกับคันนี้เลย TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นตัว N ที่หน้าหมูป่าเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมก่อนจะไปดูรถกันฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลยร้านของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีอยู่คูขวาหนองจอกกรุงเทพมหานครของเรานั่นเองนะครับผมอยู่ระหว่างซอยเลียบวารีสามสิบกับซอยเลียบวารีสามสิบสองนะครับผมอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองมาไม่ถูกสามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างได้เลยครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นรถที่คุ้มค่านะครับผมเอาไปใช้งานได้ทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นขนบ้านหรือว่าจะเป็นขับรถส่งของโลจิสติกต่างๆนะครับผมแฟลชเคอรี่ลาซาด้าได้หมดเลยย้ายบ้านย้ายสำมะโนครัวกลับภูมิลำเนาได้หมดเลยครับคุณลูกค้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่นะผมมาพร้อมกับใบหน้าหมูป่าสุดสวยแบบนี้ไปเลยนะครับผมไฟทุกดวงไม่ต้องพูดถึงครับผม ติดแล้วครับผมแล้วก็แจ่มด้วยนะฮะเราดูแลอย่างดีให้ทุกคันนะครับผมรถของเรา อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะฮะนี่เลยสี body ไม่ต้องห่วงนะฮะเดิมๆ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีการทำสีแต่อย่างใดเลยนะฮะล้อคันนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับล้อกระทะพร้อมฝาครอบนะฮะนี่เลยยางสภาพดีๆใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับผมเป็นล้อกระทะขอบสิบหกนะฮะเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะครับผมสวยๆเลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะกระจกมองข้างสีดำนะครับผมดำได้นะตัดกับตัวรถสีขาวนะครับผมพร้อมกับโลโก้ Hilux นะไฟเลี้ยวไฟทับทิมติดครบหมดเลยมือจับสีดำด้านอีกเช่นเดียวกันนะครับผมคันนี้มีคิ้วกันศาสตร์จัดมาให้ คิ้วกันศาสตร์จัดมาให้นะครับผม กระจกไม่มีรอยร้าวรอยแตกแต่อย่างใดเลยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันเลย ภายในบอกเลยนะครับผมว่าสภาพดีมากนะฮะนี่กระจกไฟฟ้านะครับผมพร้อมกับเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าด้วยคุณลูกค้าพวงมาลัย power นะครับผมนี่คันนี้นะครับผมไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันโลครับผม เกียร์หกสปีดจอกลาง touch screen นะเพลงดังนะครับผมแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะฮะ เดี๋ยวนั่งให้ดูเลยนะฮะ นี่นะครับผม ก็คือว่าวิสัยทัศน์การมองดีมากๆเลยนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะฮะประหยัดน้ำมันด้วยแอร์เย็นมากๆเลยนะผมเกียร์หกสปีดนะครับผมนี่เลยเบรกมือใช้งานได้ปกติเบาะหนังสวยๆนะฮะนี่ให้ดูด้านบนดีกว่า ด้านบนนะครับผมที่บังแดดใช้งานได้ปกติเลยนะฮะที่ใส่แว่นมีมาให้ ไฟด้านในติดครบหมดครับ ฟิล์มติดให้ใหม่นะฮะเราติดให้ใหม่สังเกตดูได้เลยว่าทิชชู่ยังติดซึมแบบว่า แทรกไว้อยู่เลยนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะแอร์เย็นนะครับผมสี่จุดเลยนะครับผมฝั่งตรงคนขับ สองฝั่งตรงคนนั่งสองแอร์แบ็กสามลูกนะฮะ เอส อาร์ เอส Airbag สาม ลูกเลย มีตรงพวงมาลัยใต้เข่าคนขับแล้วก็ฝั่งตรงนู้นนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะ คันนี้คุ้มมากๆเลยนะฮะ ขับปลอดภัยแน่นอนนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของความเดิมกันบ้างนะครับผม ตรงเม็ดอาร์คกัน ขออนุญาตแกะนะฮะ ความเดิมนะครับผม นี่ อันนี้ไม่ใช่ความเดิมจากตอนที่แล้วนะ ความเดิมสดๆเลยนะครับผม นี่ รู้ไปนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับผม สีไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะ การันตีโครงสร้างไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์ตัดต่ออย่างแน่นอนนะครับผม เราตรวจเช็คจากผู้เชี่ยวชาญจริงๆเลย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด ให้คุณลูกค้าได้มั่นใจว่ารถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำกรอไมล์นะครับ เดิมหมดเลยนะครับน็อตเนิร์ดนะฮะสวยๆนะครับผม อ่ะตู้ได้เป็นตู้อลูมิเนียมนะครับผมตัดให้ใหม่ตรงรุ่นขนาดสองเมตรสิบพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย ภายในบุไม้อัดนะครับผมกันรั่วกันซึมด้วยการยายแนวให้เรียบร้อยด้วยล้อหลังได้พร้อมล้อกระทะผ่ายางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู นะฮะ คันนี้สวยงามมากๆนะครับผมนี่ตัว Z Edition นะครับผมไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์ของ Revo เลยใหญ่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายไฟฉุกเฉินนะครับผมไฟถอยนะฮะไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้ด้วยนะครับผมตู้ทึบตัดใหม่สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมพร้อมยางสะท้อนแสงสีเขียวนีออนนะฮะ สวยงามมาก อ่ะ นะครับผมใครนี้ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะครับผมยางมิชลินนะครับผม กระทะผ่ายางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู เลยนะครับผมตู้ดีมากนะตัดใหม่นะครับผมเอาไปเลยคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลเลยเรามีส่งรถถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดให้คุณลูกค้าได้มั่นใจเลยว่ารถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไมล์ตัดต่อได้เลยนะครับผมคุณลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะฮะที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ สำหรับคันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสี่พัน สี่แสนสองหมื่นสี่พัน นะครับผมผ่อนอยู่ที่เดือนละ เจ็ดพัน ตลอดอายุสัญญาใครที่สนใจอยากได้รถคันนี้นะผมติดต่อมาได้เลยนะครับผมกับ TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ENTRY ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆที่จะมาแนะนำและรีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม และ กล่าวเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ